เขากับอกก็โอเคกันนะฮะวัน้วันนี้วันนี้วันนี้ฟังโดนส่งต่อภารกิจมาราทอนมานะซึ่งผู้สนับสนุนหลักก็คือนี่เลยเนทกาแฟทริปเปิลเอพ s โซกาแฟสามชัดนเน้นๆบวกผสมนมแท้และวิตามิน B รวมและวิตามิน D นี่น่ากินมากวันนี้บอกก่อนเลยว่าภารกิจมาราทอนของฟางเนี่ยที่ฟางจะทำอ่ะนั่นก็คือ จะแอคทำไมวะวาดรูปจากความทรงจำสิบรูปโดยไม่ดูแบบเออมันก็ยากนะเอาจริงๆวาดรูปฟังก็เคยวาดมาตั้งอุ้ยไม่ได้วาดมาสิบยี่สิบปีแล้วนะเฮ้ยแล้วเขาจะวาดได้รอรอันนี้คือโดนส่งต่อมาแต่ว่าฟังไม่กลัวหรอกเพราะว่าให้รื้อฟื้นความทรงจำาหรอมีทริปเปิลเอพิโซดเนทกาแฟกระป๋องนี้ฟังว่านะสมองฟังต้องตื่นแน่แน่อือหือร่อยเข้มข้นสามซูเปอร์ตื่นไปเลยไป ไปทำภารกิจกันปะลยุยว่าแต่วันนี้จะให้วาดรูปอะไรอะจากความทรงจำหรอมีโจทย์ไหมวันนี้จะให้วาดภาพแรปเปอร์สิบรูปจากความทรงจำโดยให้มันดูแบบแรปเปอร์จากความทรงจำโอ้ยสบายแล้วอันเนี้ยสบายถนัดเลยเางานถนัดจัดไปดิใครบอกมาบอกมาเลยเอามีมีอยู่มีอยู่คุณคิดว่าคุณไหวหรือเปล่า <laughs> ใครพูดมาเลยเดี๋ยวใครก็วาได้ฮะแรปเปอร์อเมืองไทยหรือเมืองนอกเอางี้ดีกว่าเป็นเมืองไทยให้รอดแบบเมืองไทยให้รอกก่อนจริงๆเอาเส้นตรงให้รอดก่อนดีวนกว่าจำได้หมดทุกคนแหละแรปเปอร์เมืองไทยอ่ะเอาจริงปะ,ะแหมรีแอคฟังเพลงกันทุกวันขนาดนี้จะไม่รู้ได้ยังไงเรื่องวาดรูปนะ่ะขอให้บอกเออเอออ่ะ,อะ,อะคนแรกเลยที่ผมจะให้คุณวาดคนแรกนั่นคือรัชโยคนแรกคือรัชโยเหรอใช่รัชโยใช่ไหม ลึกเลยจาก MV เพลงไหนก็ได้เอาจากความทรงจำของเราเอาจากความทรงจำอ่ารัชโยกับเลนโซโนเครนี่คุณมีอุปกรณ์ให้ผมแค่นี้หรอครับใช่ครับไม่เป็นไรครับอุปกรณ์น้อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมมีเน็ตกาแฟ t ิเปิลเอฟเซโอยู่สุดยอดเชื่อมยไม่ว่าจะยังไงผมก็ลุยได้ทุกสถานการณ์มาได้รัชโยใช่ไหมเร่ว่าย่งไง ทุกคนเดี๋ยวก่อนนะคือจะบอกว่าความทรงจําเนี่ยเวลาจําภาพศิลปินอ่ะมันจําได้เป็นศูนย์มันไม่ได้เป็นศูนย์มันจําได้แม่นอแต่ว่าจะเอาออกมาว่าเนี่ยมันจะอ,ออกมาเป็นยังไงได้ว่ารูปมานานมากแล้วว่าม,มาลัชโยที่จําได้เลยนะในอัลบัม ok ้มนกฮะอัลบั้มเหรอเนะ <laughs> เด่กินปมากโอ้ไม่ไหวไม่ไหวสงสัยต้องเติมหน่อยอุยคุณเติมอะไรอ่ะมันมองไม่ค่อยชัดเติมเล็กกาแฟทริปเปิ้ลเอพิโซ่ยังไงล่ะเนี่ยเขาให้มากาแฟเน้นๆนสามช็อตเลยนะเข้มมากมาลัชโยต้องใส่แว่นแล้วเขาอ่ะจะมีหูอ้าวใครไม่มีหูบ้างเอ้าเขาก็จะมีจมูกปาก

คล้ายความเหมือนเนี่ยว่ามันแบบกี่คะแนนเนะให้เป็นให้1คะแนนนะถ้าได้ถ้าได้ให้หนึ่งนะถ้าท่าไม่ได้เ้วก็บอกเราก็ให้สูตไปเลยเฮ้ยมีมีกองกรรมการให้คะแนนด้วยหรอเนี่ยมียอดก็สําหรับภาพนี้อันนี้ในความคิดเห็นผมนะผมว่าน่าคล้ายนะใส่แว่นด้วยความอาจจะไม่ได้วาดตาไงเพราะว่าถ้าใส่แว่นมันก็จะเหมือนเหมือนอยู่อาวแต่เขาใส่แว่นกลมเสื้อนี่เขาใส่สีอะไรสีแดงสีแดงเหมือนอะไรสีแดงเหมือน เนสกาแฟชิปเปิรเอปเปนโซนี้เลย,ยสีเดียวกันของเอาวางข้างปุ๊บสีแบบเขา้าเดียวกันเลยนะใช่ใจินตนาการเนี่ย เออถ้าใครงงว่าสีแดงเป็นยังไงนะเออเหมือนเหมือนเหมือนอยู่อยู่แล้วแต่แต่ผมว่าราชโยอาจจะมันต้องมีคอปมีสร้อยเนาะจริงจริงเขาจะมีสร้อยมาไม่ได้วาดเพิ่มไม่ได้แล้วเฮ้ยคือเขาจะมีสร้อยนี่เขาจบไปแล้วไงกูต้องนึกคอปของเขาเองนะแล้วทุกคนคิดว่าไงทุกคนคิดว่าไงเหมือนอยู่นะเหมือนอยู่เหมือนราชโยธรรมชาโยเหมือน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 คุณว่าคุณว่าเหมือนไหมครับ คุณว่าเหมือนไหมครับนี่ทีมงานทั้ง3คนบอกว่าเหมือนแล้วท่านผู้ชมคิดว่ายังไงอ่ครับในเมื่อผลโหวตว่าเหมือนก็คือดึงคะแนนครับนึงคะแนนอย่า่งดีใจไหมเพราะมันต้องทั้งหมด10รูปนะเลยเก้ารูปโอยจังเลยเก้ารูปนะไม่เป็นไรหรอกนี่คือครั้งแรกที่ฟังวาดรูปศิลปินเลยนะฟังไม่เคยวาดมาก่อนเลยโหดีป่ะแบบเนี้ยนี้วาดวาดแล้วส่งให้ศิลปินเลยได้ไหมเอาได้นะได้เหรอถ้าเขาเอา ไม่น่าจะเอาหรอกแต่ว่าอ่ะน้องเอิร์ธถ้าดูอยู่เนี่ยเอาไปเดี๋ยวพี่ให้เอาไปประมูลนี่น่าจะได้หลายหลายเลยนะเนี่ยเยอะมากหลายบาทหลายบาทไม่มันลูกเอาไปอาจจะไม่มีประโยชน์แต่ถ้าถึงครั้งแรกที่เป็นครั้งแรกแล้วมีประโยชน์ตรงนี้เลยเน็แตแกแฟซทูเปิลเอ็กซ์เอโซที่มีกาแฟ3ช็อตเลยแล้วก็ใส่วิตามินรวมด้วยเป็นวิตามินบีรวมแล้วก็วิตามินดีมีประโยชน์มากโอเคภาพต่อไปเนี่ยเป็น

รสชาติอร่อยกลมกล่อมมากเพราะว่าเป็นกาแฟแท้ๆผสมนมแท้ๆเลยทำให้รสชาติหอมกลมกล่อมละมุนแล้วก็เย็นสดชื่นไม่ได้ดืน่นนะมามา๊วยกันต่อเลยแล้วกันโอเคเสร็จไปแล้วสำหรับพี่ฟลิกนั่นเองอ่า Oh. ถ้าในมองในมุมการ์ตูนผมว่าพี่ฟิกอันนี้มีความใกล้เคียงอยู่อยู่ประมาณเยอะเหมือนก็บอกมาเฮอะมันเป็นขนาดมันก็เหมือนอยู่นะมันก็เหมือนอยู่ก็แอบขนาดน,นี้มันก็เหมือนอยู่นะตอนแรกคิดว่าพี่ขันเงินนะนะ อยาทุกคนคิดว่าไงผมผมว่าเหมือนผมว่าเหมือนเหมือนนะเหมือนนะอ่าบอลคิดว่าไงบ้างเหมือนใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมือนเอาไปเลยครับหนึ่งคะแนนเป็นสองคะแนนโย่กัลเชโยแล้วนะฮะสองคะแนนส่วนคนต่อไปเนี่ยขวัญใจคุณเลยนะคนต่อไปเนี่ยคือขวัญใจคุณเลยใครอ่ะไม่อยากได้ยินแล้วจะพูดดีไหมวะอยากได้ยินอยากได้ยินก็คือคือฉังอะไรก็ได้ก็ไม่ได้ขอตั้งใครถ้าไม่ด้วยวเอง่กูจะไม่แม้ปู่จ๋าลองใหม่ครับยังโอ้ โอ้ยัง,ยงโอมในความทรงจำฟังคือเยอะมากเพราะว่าอะไรรู้ปะเขาเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวเปลี่ยนทรงผมบ่อยมากมันเป็นลุกนิวลุกเยอะนะใช่เขาเปลี่ยนลุกเยอะที่้จกักาตอนแรกคะเนงตรงนี้นี่นี่น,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 น <S <S อันนี้คือฟันทองของเขาแล้วก็บอกเลยว่ายังเอาเคือศิลปินที่ชอบแล้วก็ติดตามมากที่สุดแล้วก็เคยเจอตัวจริงด้วยนะเพราะฉะนั้นน่าจะวาด เหมือนที่สุดมั่นใจเลยว่าจะวาดยังโอมได้เหมือนที่สุดทำหน้าแบบนี้นี่คือทำหน้าเขาทำหน้าแบบนั้นดีนะแล้วยังโอมอ่ะทุกคนครับคิดว่าไงครับยังโอมเขาโอมนะฮะสองบูชันนี้เมียโอมเวอร์ชันเด็กทารกกับเวอร์ชันโตแล้วนะครับ เพราะว่าดูขนาดตัวแล้วใช่แน่แน่เนี่ยอย่างโอมตอนแรกๆที่จําได้ก็จะเป็นแบบนี้ไงเอาใครโพสภาพนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอย่างโอมจริงป่ะนี่คือความทรงจําของหลายๆคนเลยนะอย่างโอมก็ต้องพันผ้าแบบนี้เอาเป็นว่าอย่างโอมเนี่ยในเวอร์ชั่นตอนแบงคอกเลกาซี่ผมให้เต็มอย่างโอมอันซ้ายมือนะครับอย่างโอมในเวอร์ชั่นใส่ดูแล็กส์แล้วก็ใส่แว่นด้วยผมก็นิฟให้คะแนนครับเป็นทั้งหมดสามคะแนนตอนนี้คุณมีด้วยสุดยอดเก่งมาก คนต่อไปกันเลยดีกว่าคนต่อไปคือไดมอนด์ไดมอนด์เจ้าเด็กไดมอนด์เร่งไดมอนด์ร้องไงเออธรรมดาเออธรรมดาทูนไม่เอาธรรมดาตอนให้คุณมาเป็นสตาร์อันนี้งได้ไปได้จริงๆอ่ะถ้าเกิดแบบไดมอนด์เขาร้องทั้งหมดม่วงเนาะใช่แต่ถ้าสมมติว่าส่งเนทกาแฟเนี่ยทริปเปิลเอสเปรสโซ่เนี่ยสักสามช็อตไปให้เนี่ยวิ่งกับปลไวิร์กตกระาเนี่ยไดมอนด์จะร้องอย่างนี้เลยมันได้คนดีดมาแล้วจมดีต้องกินต้องกินมา เสร็จแล้วค่ะมาขอดูไดมอนด์หน่อยครับโอ้โหผมให้ไดมอนด์คนนี้เต็มสิทเลยผมให้หนึ่งคะแนนเลยคุกคุณว่าไงไดมอนด์ตาปิดด้วยอ่ะเหมือนเฮ้ยเหมือนเหมือนเหมือนเขาห่วงอยู่ตลอดเวลาโอเคอาผมให้อาผมให้ให้เลยให้ไปให้ไปให้เลยค่ะให้ตีนเอาคุณได้หมดสี่คะแนนแล้วครับตอนนี้สี่คะแนนคุณได้หนึ่งตัวแล้วสี่แล้วยังไม่ถึงครึ่งทางเลยฮะโอเค ต่อไปครับแล้วสี่คะแนนนะครับคะแนนเก็บของคุณในตอนนี้นะครับคนต่อไปเนี่ยคืนจ้ำจุนไล่คือเดมัวจิโพูเดมไล่์วันด้าเหรอใช่ครับวันด้าวันด้าครับผมเฮ้ยคุณฟอฟเขาเท่มากแล้วเพ่อจะวาดเขาออกมาให้เท่ยังไงวะเนี่ยจะวาดยังไงดีอ่ะคือเขาหล่อเท่คิ้วเข้มผมตั้งจมูกโด่งโอเคงั้นวาดจัดจมูกก่อนเสร็จแล้วเฮ้ยวันด้ เอออันนี้เนี่ยผมมองอนนมว่าวผมมองว่าอันนี้เป็นวันด้าแบบอาร์ตนะเอาไปเลยนหนึ่งคะแนนครับอันนี้เป็นคะแนนเกททั้งหมด5คะแนนนะครับจาก10คะแนนครับฝากผมนี่คือวันดา้าว่าคุณเหลืออีกหาภาพที่คุณจะต้องวาดเกี่ยวกับศิลปินแรปเปอร์มาครึ่งทางแล้ว จบไปแล้วนะสำหรับภารกิจวาดรูปแรปเปอร์ในความทรงจำฟัง10บรูปภาพ สิบรูปสิบคนแบบ ondan, มาราธอนนัดมาราธอนแบบต่อเนื่องไม่ดูแบบไม่ดูอะไรเลยก็ถือว่าความทรงจําดีอยู่ต้องขอบคุณเนสการฟาชิปตุ้ลเอ็ก์โซกรปองนี้นะที่ทําให้เรารู้สึกตื่นและมีพลังที่จะทําอะไรสนุกสนุกสู้แบบมาราธอนกันเลยทีเดียวขนาดฟ้ามืดแล้วเนี่ยฟ้ายังรู้สึกตื่นแล้วก็กระฉับกระเฉงเลยอยากจะทําอะไรต่อว่าอีกสัก100รูปเลยดีไหมถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านสินค้าทั่วไปชั้นนําได้ที่ไหนหรือว่าสันน like ่งออนไลน ก็ได้นะเพียงกระป๋อกได้20บาทเองฟองถือว่าคุ้มค่าแล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยอะสำหรับความคุ้มและความตื่นกระชับกระเฉงนี้นะและฟังขอส่งต่อกิจกรรมมาราธอนนะ สำหรับใครที่มีโมเมนต์ทาอะไรมาราธอนเนี่ยสามารถส่งต่อแล้วก็แชร์กันมาได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรียนมาราธอนอ่านหนังสือมาราธอนทำกิจกรรมมาราธอนเล่นกีฬามาราธอนหรือว่าอะไรได้มาราธอนบอกว่าเพิ่มพลังอะ่ะลองส่งกันมาดูว่าแต่ละคนทําอะไรมาราธอนกันบ้างจริงๆฟังก็กะกาศะลอะเพลงมลรลาราธอนนะแต่ฟังกลัวว่าหลายๆคนจะฟังไม่ได้ก็เลยว่ารูปมาราธอนทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะว่าทํากิจกรรมอะไรมาราธอนกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาเลยสําหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกสนานนะรางว่า หลายคนก็ลองวาดรูปในความทรงจําให้ฟังดูได้นะส่งมาให้ดูกันว่าแต่ละคนวาดยังไงนี่คือบอกเลยว่าไม่ได้วาดรูปมานานมากแลว้วอะเอาเป็นว่าขอบคุณที่ดูจนจบคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปเก็บเก็บเก็บใส่ตู้เย็นเอาไปกินต่อพรุ่งนี้